ดูวิวโรงแรมก่อนนี่วิวโรงแรมนี่ โอ้ยสูงนู่นโอ้ยไปข้างบนนู่นเลย
แถมมีรถด้วย
โอ้ย โอ้ยอย่างแรงอย่างแรงอย่างแรง วันนี้กระโดดลงมาเปล่าฮะบายโชคดี เจอกันข้างล่าง โอ้โหกรี๊ดกรี๊ดโอ้ย
มินินฟินเฟอร์ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องมินิฟินเฟอร์ครับวันนี้เราจะมาเที่ยวต่างจังหวัดครับซึ่งเราจะมาเที่ยวโรงแรมที่พัทยาซึ่งโรงแรมชื่อว่า Centra Point Prime นะครับที่พัทยานี่เลยครับ
นี่แบบนี้เลยเพื่อนๆนี่ Centra Point Prime พัทยานะโอ้โห
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องมินิฟินเฟอร์ด้วยค่ะบ๊ายบาย
นี่เดี๋ยวมินินดูวิวโรงแรมก่อนนี่วิวโรงแรมนี่ โอ้ยสูงนู่นโอ้ยไปข้างบนนู่นเลย
แถมมีรถ้ด้วย
โอ ย นี่มีรถ shuttle bus อะไรด้วยนะแบบไว้คอยบริการนะจากที่จอดรถมาหน้าโรงแรมนะครับ
หันหลังไปดูสิ
ไหน
ด้านนู้น
โอ้นี่มีสนามเด็กเล่นอยู่ข้างหน้าเลยครับโอ้โหดูชอบใจชอบใจโอ้ยนี่ที่ปีนผาโอ้โหนี่วิ่งขึ้นไปเลยเหรอฮะนี่เป็นรูปเรือนี่ อะไรนี่อะไร โอ้มีหมากรุกนี่มีนี่ตัวอะไรจระเข้ใช่ไหมอ๋อปลาวาฬโอ้นี่ปลาวาฬโอ้โหเป็นโครงเหล็กนี่ลูกตาปลาวาฬ โอ้โหนี่เหมือนปลาวาฬขึ้นมาจากน้ำอ่ะ นี่หมากรุกยักษ์โอ้ย หมากรุกยักษ์โอ้โหนี่ไว้สำหรับมาเล่นกันนะครับโอ้โห อะไร อ่ะโอ้มีรถแข่งด้วยเอาไหนเอาหมุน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  หมุนหมุนหมุนโอ้โหไถ โอ้โหนี่แค่ข้างหน้าก็ โอ้โหสนุกสนานแล้วนี่อะไรอ่ะอ๋อนี่จุดถ่ายรูปต่างๆนะโอ้โห นี่เล่นเสร็จก็ต้องไปเก็บนะครับโอ้โหชิงช้ารูปไข่ โอ้นี่จุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งโอ้โหดูสบายสบายสบาย
ตอนนี้เหมือนร้อนมากเลยเฮ้ยเราไปดูในโรงแรมกันดีกว่า
มินิพาไปดูในโรงแรมนะว่าในโรงแรมสวยงามขนาดไหนนะโอ้โหวิ่ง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  นี่เรากำลังพาไปดูบรรยากาศข้างในนะ
โรงแรมทุกโรงแรมห้ามขาดเลยมี welcome drink ด้วย
ไหน welcome drink นะพาไปดูดิ โอ้ยนี่ welcome drink เนี่ยโอ้ย Blue Hawaii pineapple โอ้ย มีน้ำเปล่าน้ำดื่ม
ผมกิน Blue Hawaii ไปแล้ว
มีกาแฟด้วย โอ
กาแฟมีคาปูชิโน่ลาเต้
้ ยเครื่องทำกาแฟ
black coffee มีมอคค่ามีช็อกโกแลต ฟินเฟอร์
นี่มีขนมขาไก่คุกกี้ให้ด้วยนะโหดีอ่ะดีอ่ะ มินกินอะไรอยู่อ่ะกินอะไรอยู่อ่ะ
ขาไก่
โอ้ยนี่ไม่พลาดนี่ขาไก่นี่ ตอนนี้เราถึงห้อง
ใช่แล้ว
2815แล้วนะอ่ะ
เข้าไปกันเลย
เดี๋ยวมินินพาไปดูพาไปดู
โอ้
โอ้ยนี่โอ้
ทุกคน
ยห้องกว้างห้องกว้าง
แทนทุกคน
โอ้ยอะไรอะไรเหรอ
มีมาม่า
โอ้ยนี่มาถึงเจอมาม่าเลยอ่ะโอ้
มี
ย โอ้ยไหนไหนไปดูเตียงไปดูเตียงกันเลยทดสอบเตียงยังไง โอ้โห
โอ้โหนุ่มมากนุ่มมาก
ขออีกสองที่สองที่หนึ่งโอ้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 โห
ทุกคนดูนี่
ไหนไหนไหนไงไงโอ้โห
ค่ะ
มินินใจเย็นนี่
สามตัวว้าว
วิววิวโอ้ทะเลโอ้โห
อุ้ย
ดูโอ้ยมีตึกตรงนั้นด้วยอ่ะ
มีหลายตุ๊กตัวทุกคน
โอ้ตึกเยอะตึกเยอะโอ้ยทะเล
ทุกโรงแรมต้องมีสามตัวนี้
อะไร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 โอ้ใจร้อนใจร้อน
ตู้เซฟ ตู้เซฟ
โอ้ยตู้เซฟมาถึงเจอเลยครับ
มีที่เป่าผมด้วย
ปืนหรือเปล่าฮะ
มีที่เป่าผมด้วย
อ๋อที่เป่าผมที่เป่าผม
สำหรับแม่
นี่ทีวีอุ้ยทีวีหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหมเนี่ยฮะ
ไม่ใช่นี่คือทีวีน่าจะไม่ใช่โทรศัพท์
กระจกอ๋อกระจกนี่โทรศัพท์ เฮ้ย โหมีที่นี่ด้วยแบบพวกชาร์จ โหดีมาก
รีโมทแอร์
อีกสองตู้อีกสองตู้
อีกสองตัวมีที่ไม้แขวนเสื้อด้วย
โอ้โหนี่เอาหมดเก็บหมดทุกรายละเอียดนะครับโอ้โหนี่เหมือน
ห้องน้ำ
นี่รีวิวเหมือนกับมินินมาด้วยเอ้ยมากับมินินด้วยเลยครับโอ้ห้องน้ำ
แก้วน้ำ
อุ้ยไหนแล้วห้องอาบน้ำอยู่ไหนอะ
นี่ไง นี่
อ๋อนี่เป็นห้องอาบน้ำแบบนี้เลยนี่โอ
เป็นสไตล์แบบนี้ มีที่ทำน้ำอุ่น
้ ยมีทำน้ำอุ่นโอ้ใหญ่กว้างใหญ่
เฮ้ย
นี่ชักโครกโอ้ยมีปุ่มด้วยนี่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 
มีปุ่ม
นี่มีที่ล้างหน้าด้วยนะฉีดตรงนี้นะ
ทุกคน
กดปุ๊บล้างหน้าได้เลยนะ
ถังขยะตรงนี้พวก
โอ้โหมีชอบใหญ่ชอบใหญ่
มีสบู่ด้วย
อ้าวแล้วอีกตู้นึงอะ
มินินฟินเฟอร์
ฮะ
ตู้เย็น
ตู้เย็นตู้เย็นนี่ตู้เย็นโอ้ใหญ่ใหญ่เขาบอกว่าอะไรนะมีพี่บอกว่ากินได้หมดเลยนะนี่กินน้ำเปล่า อะไรนะมาม่ากาแฟ โอ้ย
มีช้อนส้อมให้เตรียมความช้อนกาแฟ
ตื่นเต้นตื่นเต้นเฮ้ยตู้เสื้อผ้ามินิน
ช้อน
ฮะ เอาแล้วไม่มีตู้เสื้อผ้าแล้วจะอยู่ยังไงเนี่ยฮะนี่เป็นแบบเปลือยแบบเปลือยนี่ตู้เสื้อผ้า นี่ฮะนี่มีหมอนสำรองนะหมอนใบที่3นะโอ้โหอะไรครับ
ปกติเวลาจะไปเจอห้องครัวมันจะน้อยใช่ไหมมีไมโครเวฟที่นี่ มีไมโครเวฟด้วย
อ้าวอย่างนี้เราไม่อดตายแล้วนะนี่เดี๋ยวไปทำป๊อปคอร์นกินได้เลยนะโอ้โห
ใช่
สวนน้ำเขาแจ่มมาก
ใช่แถมเขามีเป็นคลื่นมาด้วย
อ๋อมีคลื่นเหรอคลื่นเทียมเหรอโอ้แจ่มแจ่มโอ้ดูหน้าดูหน้าเด็กดูดูโอ้ดีใจดีใจนะ
ใช่
นี่พี่พาไปดูสวนน้ำนะนี่ดูเราดูจากชั้น28เลย นี่นี่นี่เห็นยังนี่ สวนน้ำโอ้ยนี่อยู่ตรงนี้เอง
เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบตรงไหนคอมเมนต์กันมาเลยค่ะส่วนของผมส่วนตัวผมจะชอบตรงนู้นไอ้ที่เป็นตรงนู้น
โอ้เป็นอะไรอะไร ตรงไหนตรงไหน
ที่มันใหญ่ๆเลย
อ๋อไอ้สไลเดอร์ตรงนั้นใช่ไหมอ๋อ
ไม่หมายถึงว่าตรงนั้นที่มันใหญ่ๆที่มันจะเป็นคลื่นเลย
อ๋อไอ้ตรงทะเลเทียมตรงนี้ใช่ไหม
ตรงนู้นสำหรับโซนเด็กเล็ก
เดี๋ย วไปดูกันเดี๋ยวไปดูกันว่ามินินเขาจะเล่นสนุกสนานขนาดไหนอะไรอะไร
เฮ้ยตรงนู้นก็มีตรงนี้
โอ้ตรงนี้ก็มีเหรอโอ้ยนี่ มีตรงนี้ด้วย โอ้แจมแจมก็นี่มีทางเดินไปตรงนี้เนี่ยทางเดินไปอันใหญ่อ๋อมีอันใหญ่อันเล็ก
เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบไหนคอมเมนต์มาได้ค่ะส่วนตัวผมชอบฝั่งนู้นมากกว่าเพราะฝั่งนี้ไม่ค่อยมีสไลเดอร์แค่อันเดียวฝั่งนู้นมีเต็มเดี๋ยวพักผ่อนกันแล้วเราไปเล่นตรงนู้นกัน
โอเค โอเคเดี๋ยวตามไปดูกันเลย
ใช่แล้ว
นี่ตอนนี้เรากำลังจะไปเล่นสวนน้ำนี่ทางเดินทางเดิน โอ้ไม่นี่เป็นไง โอ้โหนี่ทางเดิน สวยงาม โอ้โหดูสดใสสดใสสดชื่น โอ้โหนี่ตกแต่งแบบนี้รู้เลยนะเนี่ยกำลังจะไปเล่น ทะเลเทียม
นี่
โอ้โห
อโลฮา
Aloha Aloha
อโลฮา
นี่ Welcome to the wave นะนี่ Hawaii Wave Pool นี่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 อย่างนี้เลย นี่แบบนี้เลย โอ้ยแจมแจมแจม
นี่มันก็จะมา
โอ้นี่เป็นทะเลเทียมทะเลเทียม มีสไลเดอร์ด้วย
แล้วมันจะมีแบบเป็นกระดกนี้มันพอเราอยู่ตรงนี้พอมันได้มาก็จะบูมแล้วก็ลง
โอ้มินิบอกคลื่นแรงอะคลื่นยักษ์ใช่ไหมโอ้โห นี่ตอนนี้เราให้ดูบรรยากาศในทะเลเทียมนะโอ้โหดูดิ โอ้โหมีคลื่นลมแรงดีจริงโอ้โหเป็นไงมินินโอ้ว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำ โอ้โหสนุกสนานท่าหมาว่ายท่าหมา โอ้กันเชียงกันเชียงกันเชียง โอ้ยนี่คลื่น
ขึ้นมาแล้ว
ไหนไหนไหน โอ้ยคลื่นแรงโอ้ยนี่วิ่งเข้าไปแล้วว่ายเข้าไปแล้วโอ้โห โอ้ย โอ้ยนี่นี่นี่
นี่ขึ้น
นี่ขนาดวันธรรมดานี่คนเยอะขนาดนี้เลย โอ
ว้าว
้ย
เฮ้ยโอ้ยเพื่อนดูตรงนี้
เด้ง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 โอ้ยขึ้นแรงขึ้นแรง
มันขึ้นมา ว้าว
โอ้ยขึ้นแรงเด้งเด้งเด้ง โอ้โห สนุกสนานสนุกสนานเป็นไงมินิเป็นไงเป็นไงแจ่มไหมแจ่มไหมฮะ อันไหนต่ออันใหญ่ปะอันใหญ่ปะ นี่เดี๋ยวเราไปเล่นสไลเดอร์กันนะนี่อันใหญ่อันใหญ่ อันใหญ่นี่อุ้ยอันนี้ไม่ใช่ปูนะนี่เป็นแบบเป็นนุ่มๆนะเนี่ย
ครับผมเล่นอันนี้ไปแล้ว
เป็นเหมือนโฟม
อันนี้ผมเล่นไปแล้ว
อันนี้ของเด็กของเด็ก
ยังกับเปลือกกล้วย
เดี๋ยวเป็นของผู้ใหญ่ของผู้ใหญ่ เฮ้ยเดี๋ยวรอสัญญาณพี่เขาก่อนไปเตรียมตัวได้แต่รอสัญญาณก่อน ไปลุยลุย โอ้ไปแล้ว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  โอ้ย ครับไปเลยครับ โอ้ยอย่างแรงอย่างแรงอย่างแรง โอ้ยอย่างแรงไม่เล่นอย่างแรง เมื่อกี้สนุกมากนี่ไปต่อไปต่อ นี่รอบที่สองรอบที่สอง โอ้ย นี่ตอนนี้เรามาเล่นอีกรอบนึงแล้วนะนี่โอ้ถ้าไม่มาที่นี้ไม่เล่นอันนี้มาไม่ถึงใช่ไหมไม่เล่นใช่ไหมโอ้ต้องได้ดูเต้นเต้นใหญ่เต้นใหญ่ให้เต้นหรือปวดฉี่เนี่ยฮะฮะ
เห็น
โอ้โหเต้นเต้นโอ้โหเต้นเต้นเหรอโอ้โอ้โหโอ้โห นี่รอบที่สองรอบที่สอง
ไปเลย
ไปเลย ดูไม่เล่นดูไม่เล่นดูไม่เล่น ดูไม่เล่นดูไม่เล่น
มินินฟินเฟอร์
โอ้ยกระโดดกระโดดกินมาแต่ไกลกินมาแต่ไกลโอ้โหโอ้ยเป็นไงเป็นไงโอ้ยมัน ฮะ เฮ้เรามาอีกแล้วนะโอ้ยความสนุก ต้องมาซ้ำนะครับนี่ ไปแล้ว เดี๋ยวตามมินตามมินตามมิน โอ้ยโอ้ยนี่กระโดดลงมาเปล่าฮะแอบกระโดดลงมาเหรอโอ้ยเห็นกระเด้งลงมาเลยอ่ะโอ้ยกรี๊ดดังกรี๊ดดังใส่มาสนุกใช่ไหมโอ้โห โอ้ยมัน
ต่อไปเล่น
ฮะ
เหมือนเราโดนน้ำเนื้อ เราโดนแค่หน้าน้อยเราไปตรงนู้นแต่โดนเต็มเต็มเลย
ตรงไหนตรงไหน
ตรงนู้นที่มาปล่อยอะโดนเต็มเต็มเลย
ไม่คลื่นเหรอ ตอนนี้มาเปลี่ยนบรรยากาศเล่น สระเต่าสระเต่า <laughs> นี่มีเต่าพ่นน้ำอยู่5ตัวนะนี่เป็นบ้านเต่านี่มีหลังคาเต่าโอ้ย โอ้โหนี่ เปลี่ยนบรรยากาศเป็นบรรยากาศนี่เต่าพ่นน้ำ โอ้โหโอ้อาบน้ำนี่เต่าโอ้เต่าอาบน้ำให้นะโอ้โหโอ้โหโอ้โห สนุกสนานโอ้ย ไปไหนต่อไปไหนต่อ
เล่นเหมือนเดิม
โอ้นี่หมดแรงนะต้องลากนะครับ ต้องลากเข้าฝั่งนะครับโอ้โห โอ้หมดแรงหมดแรง ไปเล่นต่อไปเล่นอีกไปสไลเดอร์อีกไปแล้วโอ้โหต้องลากต้องลาก
หมดแรงกับการกระโดดลงมา
มาแล้วพี่นี่มาแล้ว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  หยิบอะไรหยิบอะไร โอ้โห ขาลอยมาเลย โอ้โห ขาลอยมาเลยเมื่อกี้ โอ้โหเป็นไงเป็นไง โอ้โหขาลอยมา กู้ชีพหน่วยกู้ชีพ ลากเข้าฝั่ง โอ้โหหน่วยกู้ชีพ โอ้ยนี่นอนสบายเลยนะเนี่ย โอ้โห
ลงก่อนนะ
เดี๋ยวมินินลงก่อนมั่งนะครับ โอ้โห
พ่อลงก่อนเลย
เดี๋ยวต่อคิวก่อนต่อคิวก่อน นี่นะเพื่อนๆนี่ The Wave Hawaii Wave 2โอ้โห นี่ มีบรรยากาศจากด้านบนนะสูงเหมือนกัน
ไปแล้ว
มินินไปแล้ว บ๊ายบายโชคดี
ไป
เจอกันข้างล่าง <coughs> โอ้โหกรี๊ดกรี๊ดโอ้ย เดี๋ยวมินินมาแล้วมินินมาแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวฟังเสียงกรี๊ดฟังเสียงกรี๊ด โอ้ ยโอ้ย นี่ตอนนี้เขาปล่อยคลื่นยักษ์มาแล้วนี่ปล่อยคลื่นยักษ์มาแล้ว โอ้พี่นินชอบไหมเป็นไงนี่ปล่อยคลื่นยักษ์โอ้ย ดูคลื่นดูคลื่นนี่นี่เพื่อนๆดูไอ้สายเนี่ยสายสีแดงเนี่ยรู้เลยเนี่ย มันแรงมากนี่โอ้ยมันโอ้ยไม่ได้เป็นไงโอ้ย โอ้ยคลื่นยักษ์คลื่นยักษ์โอ้ยโอ้ย โอ้ย อย่า โอ้ยอย่าเข้าไปใกล้อย่าเข้าไปใกล้มากโอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงแรงแรงโอ้ย โอ้ยเป็นไงเป็นไงโอ้ยนี่ว่ายว่ายว่ายทวนคลื่นโอ้โห เป็นไง โอ้ย โอ้ยนี่ดูตรงนั้นนะนี่ขึ้นไปถึงหินเลยโอ้โห โอ้โห โอ้ย แรงมากแรงมากแรงมาก โอ้ยขึ้นแรงขึ้นแรง โอ้ย โอ้ย โอ้ยลุกขึ้น โอ้ยว่ายน้ำโต้คลื่นนะครับโอ้โห
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. Penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel.
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel. A penny for a spool of thread, a tuppence for a needle. That's the way the money goes. Pop goes the weasel.
มินินฟินเฟอร์
All around the mulberry bush, the monkey chased the weasel. The monkey thought 'twas all in good fun. Pop goes the weasel.
มินินฟินเฟอร์